อะไรวะเนี่ย นี่มัน อะไร ทำไมฉันถึง อยู่ในสภาพแบบนี้
การ์ตูนไม่วายให้เสียงภาษาไทยโดย NUT SunshineStudio ถ้าอยากให้เป็นการ์ตูนวายขอนักเขียนได้นะครับณโรงเรียนแห่งหนึ่ง เฮ้อ เหนื่อยจังเลยแฮะ ไม่ นายโอเคหรือเปล่าวะสภาพนายดูเหนื่อยมากเลยแล้วนั่นน่ะ อ๋อ ก็ฉันอ่านหนังสือคณิตศาสตร์จนโต้รุ่งเลยนะสิ สภาพก็อย่างที่นายเห็นแล้วแหละนะได้นอนแค่3 ชั่วโมงเองอะ อ่านแค่คณิตศาสตร์อย่างเดียวนะหรอ ใช่ ผมชื่อยูเป็นนักเรียนม.ปลายอัจฉริยะของห้องคนหนึ่ง เดี๋ยวนะ นี่นายกำลังจะบอกว่านายอดหลับอดนอนเพราะกลัวสอบคณิตไม่ผ่านเนี่ยนะผิดแล้วล่ะ แล้วเพื่ออะไรล่ะ เพื่อความเท่ยังไงล่ะ ฮะ และนี่ก็คือไม้เพื่อนสมัยเด็กของผมเอง แล้วก็เป็นนักเรียนอัจฉริยะพอๆกับผม นายไม่คิดบ้างเหรอว่าการสอบคณิตศาสตร์ให้ได้คะแนนเต็มน่ะมันเท่ออกจะตายไปไม่คิดงั้นหรือไง นี่นายเป็นพวกชอบขี้อวดหรือไง ชิใจร้ายอะอยู่นั่นนายจะหลับแล้วใช่ไหม ถึงผมและไม้จะเรียนเก่งแต่ชีวิตม.ปลายของผมกับไม้ก็ไม่ได้พิเศษอะไรหรอกนะว่าง่ายๆก็เหมือนชีวิตประจำวันของนักเรียนทั่วไปนั่นแหละ เดี๋ยวก็คาบคณิตศาสตร์ละฉันจะตั้งใจให้แบบสุดๆให้ดูเลยล่ะ เอาที่นายสบายใจก็แล้วกันนะ เหมือนจะลืมอะไรบางอย่างหรือเปล่านะ
นี่ พวกนายสองคน นี่มันจะถึงคาบพละแล้วนะ พวกนายไม่รีบลงไปเตรียมตัวกันหน่อยหรอ วันนี้เราได้เรียนกับห้อง5ด้วย ถ้าช้าจะถูกหักคะแนนเอานะ
เธอคนนี้คือหัวหน้าห้องของผมเอง ชื่อของเธอคือเจน เดี๋ยวนะเจนจำวันผิดหรือเปล่าอ่ะคาบต่อไปมันคณิตศาสตร์ไม่ใช่หรอทำไมถึงเป็นภาระล่ะ
ที่ผิดน่ะมันนายต่างหาก นี่นายไม่ได้อ่านไลน์ห้องหรือไง
เอ๊
ครูบอกว่าวันนี้งดสอบเพราะจะต้องไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัดเพราะป่วยน่ะ
นี่พูดจริงเหรอจริงจังปะเนี่ย
ถ้านายไม่เชื่อก็เปิดไลน์ดูได้เลย ฉันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องหลอกนายหรอกนะ
ใช่อันนี้หรือเปล่าอ่ะ ชีวิตในรั้วโรงเรียน ของผมก็คงประมาณนี้แหละนะ ตัวอย่างตอนที่1 ถึง 4ถ้าเรื่องนั้นล่ะก็ไม่ไหวหรอก เสียใจ ด้วยนะ ที่ต้องพอขอโทษแล้วหนูจะปล่อยไปเหมือนครั้งที่แล้วหรือไงฮะทำไงดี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 
นี่อีหญิงถ้าไม่รีบไปเดี๋ยวโรงอาหารก็เต็มก่อนหรอก
ช่วงพูดคุยกับนักเขียน
สวัสดีครับเจครับผมนัทจากช่อง NUT Chanel idea นะครับสะดวกให้สัมภาษณ์ไหมครับ
ขอหลับต่ออีกสักนิดนึงดีกว่า
ได้ ฮัลโหลครับผมนัทจาก NUT Chanel idea ครับสะดวกให้สัมภาษณ์ไหมครับ
โอเคก็
วันนี้ครับผมเราก็ได้เกียรติจากคุณเจนะครับมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องเพราะผมเป็นผู้หญิงนั่นเองนะครับคือมีหลายๆคนอ่ะถามผมมาว่าตอนไหนตอนต่อไปจะมาฮะพี่แล้วคราวเนี้ยผมก็ได้ไปเห็นใน V Comics ก็ว่าคุณปล่อยตัวอย่างตอนที่ 1-4 มาครับวันนี้เราก็เลยมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคุณเจ
ได้ได้ได้
คำถามมีอยู่ว่าครับตัวอย่างที่คุณปล่อยตอนที่ 1-4 เป็นการนำเนื้อเรื่องเก่ามารีเมคทำใหม่หรือว่าเป็นซีซั่นใหม่ของเนื้อเรื่องเลยครับ
เป็น รีเมคครับผม
รีเมคนะครับผม
รีเมคแล้วดัดแปลงอะไรนิดๆหน่อย
ครับ ในตอนต่อไปในอนาคตครับคนดูจะได้เห็นอะไรบ้างครับ
ๆได้อะไรจากเรื่องนี้อ่ะได้ความสนุกเฉยๆมั้งไม่รู้เหมือนกันเราไม่รู้ว่าจะเขียนการ์ตูนเนี่ยมันได้อะไรที่มันเป็นแบบเหมือนคำคมเหมือนเรื่องอื่นเขาอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าจะมีไหมได้ความสนุกอ่ะหนึ่งหนึ่งและ
ใช่ครับ โอ้ ครับ
อย่างหนึ่งอ่ะ ก็เหมือนการ์ตูนทั่วไปอ่ะ
การ์ตูนทั่วไปนะครับจากการวิเคราะห์ตัวอย่างตอนที่3นะครับจะมีชายคนหนึ่งนะครับเอามือไปทุบกำแพงแล้วพระเอกหัวฟ้าเราจะอยู่ติดกำแพงใช่ไหมครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราสังเกตเสื้อของเขานะครับจะมีรอยเปื้อนอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ
ที่มันกระตุกอ่ะ อ่า
ผมขอเดาว่าเรื่องราวมันต้องเกิดอะไรบางอย่างโดยที่พระเอกเราเป็นคนสร้างขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับจริงๆตัวละครตัวนี้มันผมตั้งใจจะเขียนตั้งแต่ในเรื่องเก่าแล้วตั้งแต่เขียนมาแต่ว่าด้วยการที่แบบว่าเอ้ยมัน ยังไม่เหมาะไงก็เลยอยากมีในเรื่องแต่ก็เคยเขียนเหตุผลไปตอนไอ้ตัวอย่างล่าสุดแล้วว่าทำไมถึงรีตลอดแล้วก็หายไปในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาก็เคยเขียนไว้ในไอ้ตอน ตัวอย่าง 1-4 ไปแล้วเรียบร้อยแล้วที่หายไป
นะครับก็ต้องขอบคุณคุณวันนะครับที่มาสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับผมคุณก็จะได้ รับรู้ถึงอรรถรสของการ์ตูนเรื่องพวกเหมือนผู้หญิงนะครับในอนาคตนะครับจะมีตอนต่อไปและตอนอีกมากมายนะครับอย่าลืมไปดูได้ที่เพจนะครับ One One Comics ของเขานะครับจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ข้างล่างนี้เลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
พี่ชอบกินอะไรหรอคะ เฉาก๊วยชากังราว ทำไมถึงคิดจะพากย์การ์ตูนล่ะคะ เอ๊ะคำถามนี้หมายถึงการ์ตูนไว้ใช่ไหมอ๋อคำตอบมีเพียงอย่างเดียวครับ เฉาก๊วยชากังราว
สำหรับใครที่มองหามังงะดีๆ มีคลิปคุณภาพอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น School Days Funny ดราม่าผีหลอกใจ
เอาละครับสำหรับท่านพ่อแม่พี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ เราก็มีการ์ตูนวายมาเสนอขายให้กัน สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ไม่รู้จักการ์ตูนวายนะครับเข้ามาแวะเวียนในช่องกันดูก่อนได้ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่ม subscribe กันด้วยนะครับ การ์ตูนวายการ์ตูนวายนะครับรับชมกันก่อนได้ การ์ตูนวายครับ